ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านกระเดียง เขตคุณภาพการศึกษานาดีหนึ่งบริหารโดยนางหยาดรุ้งงอนกิ่ง มีข้าราชการครูทั้งหมด ห้า คน จำนวนพนักงานราชการ สอง คน และบุคลากรอื่น สอง คน มีจำนวนทั้งหมด เก้า คน โรงเรียนบ้านกระเดียงมีการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนประถมวัย ยี่สิบสี่ คน ระดับประถมศึกษา หกสิบห้า คน รวมทั้งหมด แปดสิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยนางหยาดรุ้งงอนกิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระเดียง จากการศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล พบว่าไม่มีนักเรียนที่ติดยาเสพติด และอบายมุข และไม่มีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ดังนั้นจึงมีนโยบายให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการให้ความรู้ด้านยาเสพติดแก่นักเรียนเป็นประจำ และต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้นักเรียนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โรงเรียนบ้านกระเดียงได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สี่ต้องสองไม่สู่การปฏิบัติระดับโรงเรียน อีกทั้งได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า มาตรการดังนี้ การดำเนินงานตามมาตรการด้านการป้องกัน มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จึงจัดห้องเรียนสีขาวจำนวนหนึ่งห้องในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว มีผลการประเมินในระดับดีเด่น มีการมอบเกียรติบัตรดีเด่นในทุกๆเดือน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตราการ โดยกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการดำเนินงานตามนโยบายจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งมีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร ส่งเสริมให้นักเรียนและชุมชน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดำเนินการมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านกระเดียงได้ดำเนินการเยี่ยมนักเรียนทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคน มีการคัดกรองนักเรียนทุกชั้นเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนจัดอยู่ในกลุ่มปกติร้อยละร้อย มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาตัด ภาคเรียนที่หนึ่งรายงานครบร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่สองรายงานครบร้อยเปอร์เซ็นต์ การดำเนินงานมาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านกระเดียง มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยมีกระบวนการดำเนินด้านการรักษา เป็นไปตามขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูที่ปรึกษา ซึ่งจากการดำเนินที่ผ่านมา พบว่าไม่มีนักเรียนเข้าข่ายกลุ่มเสพและกลุ่มเสี่ยง มีการจัดตั้งเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังสภาพปัญหาพฤติกรรมนักเรียน ประสานตรวจสอบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนบ้านกระเดียง เป็นโรงเรียนสีขาวที่ปลอดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนบ้านกระเดียงได้จัดกิจกรรมสังคมบำบัด เพื่อปลูกฝังให้มีจิตสำนึกรักตนเอง เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น เช่น จิตอาสาที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยความสมัครใจ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน กิจกรรมห้องสมุด อีกทั้งยังมีการดำเนินงานด้านการให้คำปรึกษาเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนไปยุ่งกับยาเสพติด และทำกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง เป็นต้น การดำเนินงานมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านกระเดียงดำเนินงานตู้แดงเสมารักษ์ จัดทำขึ้นเพื่อไว้รับแจ้งปัญหายาเสพติดและอบายมุข เพื่อดำเนินกิจกรรมในสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขนักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชน สามารถดำเนินการร้องเรียนเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน ผ่านช่องทางดังนี้ ผ่านทางโรงเรียนโดยตรง ตู้เสมารักษ์ ณ โรงเรียนบ้านกระเดียง กลุ่มไลน์คุณครูที่ปรึกษา หรือผ่านเพจเฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านกระเดียง โรงเรียนบ้านกระเดียงดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ โดยมีคุณครูกิติพร มวดประดิษฐ์ เป็นผู้รับผิดชอบให้คำปรึกษาแก่นักเรียน นักเรียนสามารถขอคำปรึกษากับครูที่ปรึกษาโดยเขียนปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเอง หรือพบปัญหาที่เกิดขึ้นกับเพื่อน สามารถเขียนมาหยอดใส่ตู้เสมารักษ์ โดยข้อมูลจะถูกเก็บเป็นความลับ และคุณครูที่ปรึกษาจะหาแนวทางให้คำปรึกษาแนะนำให้กับนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาได้ทันท่วงที การดำเนินงานมาตราการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านกระเดียงได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการดังนี้ กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรการต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเอาชนะยาเสพติด ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด โดยมุ่งการดำเนินยุทธศาสตร์ การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน โดยไม่ให้เกิดผลกระทบในทางลบ เพื่อเป็นรากฐานในการแก้ไขปัญหา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน จัดทำโครงการ กิจกรรมเพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด ไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน โรงเรียนบ้านกระเดียงมีการดำเนินติดตามเฝ้าระวัง รวมถึงมีกิจกรรมจากนักเรียนแกนนำ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในหมู่นักเรียน สร้างเครือข่าย สร้างความเข้มแข็งให้โรงเรียน โรงเรียนบ้านกระเดียงได้รวมกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการบันทึก เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย อาทิเช่น การร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ การให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด สถานีตำรวจ และโรงเรียนในเครือข่าย ผลงานการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว การเสริมสร้างทักษะชีวิต พิชิตยาเสพติดโดยใช้ เค ดี Smart Model จากผลการดำเนินงาน นักเรียนได้มีพัฒนาส่งเสริมคุณลักษณะนิสัยให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมมากยิ่งขึ้น โรงเรียนได้พัฒนาห้องเรียนสีขาวที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ซึ่งนำไปสู่ความสำเร็จของสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานอื่นในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางการศึกษา และการยอมรับจากชุมชนมากยิ่งขึ้นในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน